แต่ละมื้อดีอยู่
แต่ละมือดีอยู่
หากะบ่มาดีเมื่อคืนนี่บ่
แล้วก็เมื่อคืนนี่
อืม
เมื่อคืนกับแต่เช้า
แล้วก็เช้ามานี่
แล้วก็เมื่อวานนี่ก็ดีอยู่ว่ามื้อนี้เกียมเครื่องเมื่อ
เกียมเบิดแล้วบ่เครื่องนะ
ยังบ่ทันได้เกียมซ้ำ
ยังบ่ทันเกียม
เลย
แต่ตัวได้คุยกับปู่กับย่าปู่ย่าฮู้แล้วบ่ว่าสิเมื่อนี่
บ่
บ่ฮู้อีก
เลย
บ่ได้คุยเลยนะเดี๋ยวนี้
ก็เห็นแต่เพิ่นบอกกับอ้ายเพิ่นว่าสิพาลูกพาเมียมายาม
อืม
เพิ่นว่าเมื่อก็เมื่อเพิ่นบ่ปาก
อ้ายน่ะแม่นอ้ายแท้อยู่บ่บ่แม่นคุยคนฮู้จักซื่อบ่จัก
จักแล้วเพิ่นว่าอ้าย
โอเคบัดนี้
เอาขึ้นทางนั้นก็ได้ยันว่ามันเปิดบ่ได้
มาฮอดแล้วเอา เอาน้องสาวเมื่อก่อน นะบ่โอเคเดี๋ยวยับยับติบข้าวไป ยันมาบ่ได้กินข้าวอีกเด้อข้าวมาให้มาไว้เผื่อไว้
บ่ได้ลืมฮอดเขาไปแต่เช้า
ห่าน
แต่สิใช้
นะแล้วจังว่ากันให้พี่น้องเอ้ยมาและมาอาหารน้องสาวอยู่หม่องนี่แหละอ่ะสบายดีเพิ่นมา
โอ้ยสบายดี รู้จัก
ได้สิใช้นุ่งแล้วส่งอ่ะฮะ
ลงแล้ว
อืมเด้อเด้อเด้อ
เออ
ปะปะเมื่อเฮือนบาดนี้ คุยกับคุยเรียกแล้วแล้วไอ้พี่น้องเอ้ย อืมไป พอต่อรถ ปะบัดนี้พาทางน้องแต๋วเอิ้น เพิ่นเมื่อก่อนบาดนี้ เออเฮือนเนาะหลังจากที่ เป่าเวียกว่าหยังแล้ววันนี้ สิใช่ได้กินข้าวหรือว่าสิใช่
แล้ว
ฮะ
แล้ว
นิ่งเลย
กินแล้ว อืม
ใส่กินแล้ว
บ่ นิ่งเลยเฮ้ยเพิ่น
กินแล้วบ่ข้าว
เอื้อยเห็นมาเบิ่งคลิปว่าเจ้าสิเมื่อเฮือนปู่เฮือนย่ามันนี่เอื้อยก็ดีใจแต่เอ้ย
แม่น
เอื้อยว่าสิโทรหาอยู่ได้มื้อนี้นะ
กะว่าคำคะแนนว่าจากนั้นน่ะสิรัดอยู่เซโนพ้นว่าก็กะว่าสิบ่ได้ขึ้นมา
แม่น ว่าเจ้าอยากได้น่ะ ของน้ำเอื้อยที่เจ้าฝากไว้เอื้อยก็สิรัดเอาให้เจ้าอยู่คิวรถว่ะ
ว่าสิไปเวียกของอันนี้พุ่นแล้วว่านี่นะ
อืมเพราะว่าเอื้อยสิไปเวียกทางสวรรค์เอื้อยบอก ก็ว่า บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดแบบนี้ขึ้นอีก
มันเป็นนี่ได้สิใช่ ฮะ
อืม
ตีมันเอาไปหยัง
อืม
บ่
บ่
ติ๊บติ๊บตีอยู่
แต่เพิ่นว่า ผ่านมาสองสามมื้อนี่เว้ากันจังได๋สันแตว
ก็ว่าสิมาบ้านก็ว่ามื้อนี้
ก็เว้าดีอยู่บ่บ่ได้โวยวายบ่
ก็ แต่ละมื้อดีอยู่
เป็นมื้อดีอยู่
หากะบ่มาดีเมื่อคืนนี่บ่
แล้วก็เมื่อคืนนี่
อืม
เมื่อคืนกับแต่เช้า
แล้วก็เช้ามานี่
เมื่อวานนี่ก็ดีอยู่ว่ามันนี่เกียมเครื่องเมื่อ
เกียมเบิดแล้วบ่เครื่องนะ
ยังบ่ทันได้เกียมซ้ำ
ยังบ่ทันเกียม
เลย
แต่ตัวได้คุยกับปู่กับย่าปู่ย่าฮู้แล้วบ่ว่าสิเมื่อนี่
บ่
บ่ฮู้อีก
เลย
บ่ได้คุยเลยนะเดี๋ยวนี้
ก็เห็นแต่เพิ่นบอกกับอ้ายเพิ่นว่าสิพาลูกพาเมียมายาม
อืม
เพิ่นว่าเมื่อก็เมื่อเพิ่นบ่ถาม
อ้ายน่ะแม่นอ้ายแท้อยู่บ่บ่แม่นคุยคนฮู้จักซื่อบ่จัก
จักแล้วเพิ่นว่าอ้าย เพิ่นว่าอ้ายบ่ฮู้นำเพิ่น
อืม คนเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะเฮาก็บ่ฮู้ว่าอ้ายแท้หรือว่าเอื้อยแท้ที่เพิ่นว่าได้คุยนั่น
เออ โย คน
อืม
ผู้นี้บัดบ่ฮู้บ่เห็นผู้นั้นบัดสิตัว
แม่น บ่นี้ก็บ่ฮู้ว่าหน้าตาพี่น้องทั้งผัวเป็นเป็นไรอีก
บ่ฮู้ซ้ำ
มันก็ซ้ำผู้หนึงลี่ผู้หนึงหาแล้ว
บ่แม่นว่าเอื้อยเว้าแต่ให้ตัวสร้างเด้อแต๋วเด้อหรือว่าการหรือว่าให้ห้ามเป็นบทเรียนเด้อตัวนี้เด้อ
เลย
ถ้าสิเอาลูกเอาผัวขี้ร้ายหรือว่า หน้าตาแบบไรแต่ว่าให้ผู้ญาติพี่น้องทั้งผัวก่อนเด้อบาดนี้ เนาะ
เอ
คันสิเอาอีกก็เอาแต่นำบ้านนี่แหล้ว
อสิแล้ว บัดนี้มันมันมันผลตามมาสิได้บัดนี้เออถ้ามัน
แม่น
ถ้ามันบ่ดีก็มันจับมันไปโลดใครนี่เนาะ
แม่นอันนี้แหล้วมันสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้านนี่แหละในบ้านเพิ่นก็เล่นเนาะต่อต่อยต่อต่อยอยู่
มันบ่ยุ่งยากเออ ไปมาเพิ่นสิบ่อยากกันนั่นให้เฮาพุ่นแหละ
เนาะ แม่น
เออเพิ่นบ่มักบ่ฮักก็เมื่อก็ก็บ่ว่าหยังสร้างความเดือดร้อนให้ลูก
นั่นแหละก็บ่อยู่
มันมันมันบ่ง่ายคือเฮาคิดนี่
ให้เมีย
เออ
แหละน้องเอ้ย
ก็มันง่ายใครอยู่
ผู้ฮักเจ้านั่น คือทั้ง เอฟ ซี พุ่นนะ เอฟ ซี เมเด้อเอื้อยและอ้ายอยู่ตั้งต่างประเทศนั่นฮู้ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องกับเจ้าเพิ่นโทรมาให้คำแนะนำกับเอื้อย แล้วก็บอกเอื้อยให้บอกเจ้าบอกสอนเอื้อยเจ้าแต่ว่าเอื้อยก็บอกที่ทำเอื้อยบอกไล่ทำเจ้าบ่ฟังเอื้อยก็ ซอยหยังบ่ได้คือเก่าเพราะว่าใจเจ้าบ่แม่นใจเอื้อยเนาะ
บ่บาง แล้วก็บาง เอฟ ซี ผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นก็มาติเอื้อยว่าเอื้อยบ่บอกบ่เตือน
แม่น
กับชุดว่าบอกว่าเตือนซำนี้มันก็เฮาก็เตือนได้
เอื้อยก็บอก
เอื้อยได้บอกอยู่บ่สาที่ผ่านมา
ทำเตือนได้
เอื้อยบอกอยู่เอื้อยก็มาบอกอยู่
เออ
ตั้งแต่มื้อเจ้าสิไปเด้
ทีมงานก็บอกหลาย
มื้อเจ้าสิไปหาผู้บ่าวเด้มื้อหาอันพรได้เอื้อยได้บอกอยู่บ่
เอื้อยเอื้อยก็มาห้ามไว้
เดี๋ยวเจ้าก็
เอาไว้จำนั้นแหละ
ว่าก็ดื้อคิดว่าเพิ่นเป็นคนดี
เด้อ สิไปหาฮอตคิวรถเนาะ
เออบอกว่าบ่ให้ไปคำเขาฮักเขาเขาต้องมาพี่
เนาะ คิดว่าเพิ่นดี
เราก็บ่ฟัง
อืม
<coughs> เราก็ได้บอกได้สำบอกกันนะเนาะ
ผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นแพงเจ้านะว่าเอื้อนี่บ่บอกบ่สอนเจ้า
อืม บ่ติบ่เตือนเขาว่า
อืมบ่ติบ่เตือนบ่ห้ามเลยเอื้อยเป็นเอื้อยคือบ่บอกน้องแหน่เพิ่นว่า เอื้อยก็จักสิว่าจังไดเอื้อยก็ว่าบอกอยู่น้องบ่ ตัวน้องก็ใหญ่น้องเลือกเองว่ะ ตั้งแต่มือเริ่มต้นอันเบาพรสิมาให้พี่น้องเลย
อืม
มือวันที่สิบห้ามือส่งสการพอน้องตูนง่ายๆเลย เมื่อนั้นสบุญก็บ่ได้ฮู้อีดีเนาะ
อืม
แม่นบ่แตว
โดยบ่ได้บอก
มือว่าพรสิมาน่ะเอื้อยฮู้ก่อนบ่
บ่ บ่ได้บอกเอื้อยกับ
เอื้อยมาส่งสการเนาะ
ขนาดเพิ่นสิขึ้นรถนะมามาถามยังบ่บอกนะเนี่ยนี่
อืม
เออ
คิดว่าเพิ่นเฮ็ดหยอกลูกก็ซื้อเหมือนน่ะ
เออ
เขาบอกแต่ว่าไปขอติดรถไปนำแหน่สิไปเซโน
เออ
อืม
ว่าว่าแต่ขอติดรถ
เขาบ่ได้บอกว่าไปซื้ออิหยัง
เฮาก็คิดว่าเพิ่นบ่เฮ็ดหยอกลูกสิใช้มันให้อย่างเมื่อน้ำอีกอะนะมันนั่นน่ะ
เออ
เพิ่นว่ามันกลายแบบนี้แล้ว ให้เจ้าเป็นบทเรียนหรือว่าจำเอาอะไรบัดนี้ เมื่อกี้นี้เพิ่นก็ให้คำแนะนำหรือว่าสุด
อืม เออถือว่าดีนะ
แม่นชุดทั้งในบอกในบ้านเจ้าหน้าที่เพิ่นให้คำแนะนำให้เจ้าเลือก
โดย
เพิ่น
สามข้อ
เพิ่นก็มีหลายข้อให้เจ้าเลือกอยู่
อืม แม่นแล้วเฮากับ
ข้อที่ดีกว่าหันก็มีแต่ว่าเฮาแบบจะมันสิอดบ่ไหวคือน้องสำหรับคือน้องแตวนี่ก็เนาะ
แม่น แม่นข้อที่เฮ็ดให้น้องน้องน้องเพิ่นบ่เสียเงินบ่เสียหายก็มี
แบบบ่เสียหาย อืม
เพิ่นให้คำแนะนำดี คือเป็นอย่างมากเพิ่นก็บอกกันแล้วเฮาตั้งใจให้เฮาเองเด้ออันนี้เพิ่นก็ว่า
แม่นบ่ให้โทษไผเพิ่นก็ว่าอยู่
หมวยโทษไผ
เพิ่นก็อ่านให้ฟังเบิดกิน
อืม อืม แต่สิโทษเอื้อยกับอ้ายก็บ่ได้อีกบ่เอื้อยกับอ้ายมานี่ก็ย้อนว่ามาเอาสมโนให้เจ้า
เออ
โดย
เนาะ เพราะว่าเอื้อยมานี่ก็
มาเจ้าแล้วก็โทรไปแล้วก็มันก็คือว่าเป็นห่วงกันอยู่นี่นะเออก็ว่านี่นะ
แม่นก็ยังเป็นมีเป็นห่วงอยู่ว่าว่าสิบ่ อยากสิเข้ามาหาอยู่แต่ว่าบ่ได้มามาสิมาหาไว้ป่านนี้อะนะแต่ว่า
เออ
พอได้เกิดเรื่องแล้วก็อด มาหาบ่ได้นะ เนาะ
ว่ากาพุ่นแล้วก็อีกเฮ็ด
อืม
นั่นก่อน
เพราะว่านั่นใดเฮาก็สิเข้ามาหาน้องตูนอยู่แล้วอะนะ
เห็นแม่น้องตูนโทรหาอยู่แต่เช้า
มื้อนี้บ่
โดย
ว่าแต่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนจังซั่นเนาะ
อืม เนาะ ก็นั่นแหละเอื้อยก็สิเข้ามาเพราะว่าเบี้ยเอื้อยก็ยังมีอยู่ทางนี้นะ
โดย
ก็ เอื้อยก็ได้บอกไปนำ เอฟ ซี อยู่ว่าถ้าได้เข้าไปบ้านน้องแต๋วถ้าบ่ให้เอื้อยแวะก็เอื้อยก็เป็นไปบ่ได้เพราะเอื้อยก็บ่ได้เครียดสร้างเด้อเจ้าก็บ่ได้ให้เอื้อยเนาะ
อืม
โดย
มันแบบนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อมีแต่ทางใดกะ
อืม
เอื้อยกับอ้ายซอยได้ซ้ำนี้แล้วน้องเอ้ย
โดย
มีหยังก็มีแต่คำแนะนำซ้ำนี้นะปรึกษา
ศึกษาและอืม
เนาะ ปรึกษาหาการพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เข้ามาฮอดพี่เด้อ เจ้าย่างมาทางไหนสามเช้านี่นะ
ทางลัด
ย่างลัดไป
คือว่าน้ำน้ำ
น้ำ
มากถือว่าน้ำห้วยอันห้วยห้วยนั่นบ่
โป่งเปียกหมด
อ
เออื
ม สีใช่จนป้าเปยบ่สีใช่
เดี๋ยวจุไอ้ฝนหากะเช้าตกว่าเนาะ
โดย น้ำได้
มันมีหวยบ่สำหรับไปหันนะ
น้ำห้องห้องห้องน้อยดิ
อ๋อ
มันจะเป็น
ใส่บะ
มันจะเป็นห้องเลย
อืมอืม
แต่มันก็ซ้ำห้วยน้อยนะ
น้อยๆแล้วก็ลึกอยู่
เออ
เรื่องน้องไอเรื่องนี่เพื่อนพี่น้องเรื่องเงินน้องแตวนี่ สบุญ ยังขอบ่เว้าเด้อในมื้อนี้เนาะว่าตรงนี้เนาะว่าเฮาคุยหยังกันกับเพิ่นเมื่อกี้นี่แต่ว่าเฮามาส่งน้องเพิ่น
แม่น แม่น
บ่ฮู้ว่าสบุญสิอยู่น่ะนำอีกบ่เพราะว่าเฮาก็ยังมีเวียกอยู่ทางสวรรค์
อาจสิ
อาจสิอยู่หรืออาจสิบ่ได้อยู่
บ่บ่ได้อยู่อาจสิบ่ได้อยู่ล่ะโอ้
เนาะ เพราะว่าส่งน้องเพิ่นนี่ก็เฮาก็สิได้
เอาเลย
กลับไปเวียกอีก พอได้นัดกับเพิ่นไว้อีก
เรียกทางนั้นก็น่าจะเพิ่นอยู่เด้
แม่น แล้วก็นัดกับป้าไว้อีกป้ากับลุงสิไปหาหมอมื้อนี้
เออ
อืม แต่ว่าเฮากับป้าทางนี้ก็บ่ได้ป้าทางพุ่นก็บ่ได้อะนะ อืม อืมประมาณยังกะ อ่ะเนาะ นี่ก็มาฮอดแล้วให้พี่น้องเลยเดี๋ยวบังดูเฮือนไอ้จอยนะมีบ่
อยู่หั่นบ่
มึง
คืออันบ่ได้อันนั้นคันใดเนาะ
แล้วมือจะมาเมื่อเมื่อมันหาตามบ่ได้แล้วเพิ่นกายขนาดไว้บ่
เลย
เออเพิ่นใดกันเงือกไว้เนาะ
บัดนี้เพิ่นนอกจากเฮือนนั้นบ่จ้อยแล้วเพิ่นมีเฮือนไผจะเพิ่นเคยไป
บ่ได้ไปซิ
อ่า
อืม จะถามมึงแม่ไอ้จอยบ่
เราอยู่หั่นบ่
อยู่กินนี่เนาะแต่ถามมึงบ่ยันว่าเราย่างผ่านไปนี่วะไป
ไปถามบ่แต่ ฮะ ถามบ่
ถามมึงปะ
ไปจ้ะเร็วๆแน่นว่าเราพากันไปเนาะ
แม่น ถามมึงก่อนก่อนเฮาสิเมื่อ เดี๋ยวจะเมื่อบ่เฮือน พอเฮือนน่ะก็เจ้าโทรมาว่าล็อกเบิดเลยวะ
แม่น
บ่แต่ว่าบ่ได้ล็อกเฮือน
มีกระแจเขา
อืม
หาก็ลูกกระแจบ่เห็นซะ
บ่ เนี่ยน่ะมีตู้แล้วนอนอยู่น่ะถามแล้วเบิ่ง
เออ ลงลงไปหาเบิ่งกันดู
อืมมาก่อนสิลงไปกับน้องแตวก่อน
อ่า
ไปลงมาถามทั้งแม่ตู้มันก่อนไป ลงรถเดี๋ยวสิให้
ไป ลงลงกันนั่นแหละไป ไปสุดยอด
ถามมึงดู เงี้ยว่าย่างผ่านหรือว่ามาชวนไอ้จอยไปหาหมกหน่อไม้
ทำอยู่เนี่ย
เนี่ยนะคือหอยคอตรงเต็งแท้น่ะ กันคากบ่
พกไว้นะฮะ
อืม
ผมจะลองลำเพลงมันนะ
ไปไปไปนี่กันนะ
ใส่เบาบ่ ไปใช้ ฮะ
ไปใส่แบบนี้อืมคุณ หนักในใช่
อืมไปถามเพิ่นอยู่หั่นบ่ โอ้น้องแตวไปหันแต่ไปนำเพราะว่าคนหลายเนาะบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยัง น้องแตวว่าสิย่างไปเบิ่งเฮือนหลังนี้เพิ่นน่ะ แต่คนหลาย แตวไปถามเฮือนหลังนั้นก่อนว่าเห็นบ่เพิ่นน่ะเนาะเห็นเราไปหม้องนั้น ผัวเพิ่นนั่นแหละ ไปหันบ่ เห็นบ่แม่ตุ โอ้แม่นดีจ้ะ
อืม
ไปหันได้เหรอวะ คือเป็นบ้านี่เรา
เออ
เบิ่งตาลกเล็กลกเล็กแล้ววะ
ก็ไม่ชู้แล้วว่าหยังก็
หาไผเหรอวะหาพวยจ้อยนั่นหน่อยไปหันแนะเหรอวะ ตาไปตั้งแต่
มันคือคือคือจะเป็นบ้าใช่บ่แม่ตุ เอ้า
คือสิเป็นบ้าตาลกเล็กลกเล็ก
อืม แม่นไปจังน่ะคือน้องแต๋วนั่นอยู่หั่นน่ะ
อืม บางเฮือนนะเนาะ
มันบัง
เขากับคนหลายเขาก็บ่อยากไปก้าวไกลเพิ่นมันเป็นเฮือนส่วนตัวเพิ่น
แม่น
เงินเต็มกำ อ๋อเงินเต็มกำในตัว
โอ้แสดงเพิ่น
เต็มกำได้ยากเงินเมียล้านสี่ผู้
น้องแต๋วชวนเมื่อนะ ไปเมื่อไปเมื่ออยู่
เดี๋ยวไปยอมเนาะบ่ยอมเมื่อ
แม่นเด้น้องแต๋วมาแล้วนะ
เดี๋ยวมาแล้ว
มาแล้วเด้
เดี๋ยวว่าบ่ยอมมา
บ่มานะ
เห็นป่ะ ลอยเรา หัวเจ้าได้อยู่ค่ะ
เราไปกันเนาะ
เห็นเห็นอยู่หันติ
เห็นอยู่
มันเป็นห้านค้าบ่
โดยหันค่ะ
เพิ่นนั่งอยู่หัน
อืม
เจ้าชวนอยู่บ่
ย้อนอยู่
เพิ่นว่าจั่งใด
ว่าบ่เมื่อ
ที่นั่งอยู่หัน
หันหันเพิ่นเว้ามันรู้เรื่องอยู่เนาะ
เอารู้เรื่องกันอยู่บ่
บ่ปานใด
บ่ปานใด อ๋อไม่อยู่ห่มพี่
มีแต่มีแต่ มีแต่เอาแบบนี้ก็คือพ่อเราบอกว่าซะ
อืม
เพราะว่าเราเราบ่ได้อันนั้นปานใดมีแต่ว่าให้เรานั่นแล้วก็
แต่ละช่วงจังคุยกัน
แม่นแล้วก็คุยกันแบบคือพ่อเราบอกตามที่เราแนะนำนี่
แต่ว่าจะคุยกันนี่ว่าวันบ่พรว่าอะไรฉันเนาะ
เพิ่นบ่บอกบ่รู้บ่รู้เรื่องหยังค่ะ ก็ถามเงินก็ว่าบ่รู้
เอ้า คือเอากุญแจให้เจ้าได้ซะ
เอ๊ะจอยอยู่หั่น บ่เอากุญแจ
อืม เจ้าเอากุญแจให้
เอาไปได้สบาย
เจ้าจะเอาเนี่ย
ถามถามว่าเงินล้านหนึ่งอยู่ไสก็ว่าบ่มี
บ่มีแล้วนางอยู่หันข้าก็ซื้อเหล้ากินเบิดแล้วบ่
เนาะก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินเบิดแหละเบิ่ง
เงินล้านหนึงเนาะ
เออ
เอาอยู่หั่นก็มี
อืม
หึ
เอาอยู่หั่นก็มี
อ้าวมีหกสาวอยู่หั่นนี่
นี่เราผู้สาวบัดนี้เรามาซื้อเครื่องเนาะหันค่ะ
เออ
เอาอยู่หั่น
ชื่อเบียร์ให้ผู้สาวกินเบิดแล้วติ
อืม ตัวเช็ดจังได๋ฉัน ตามที่ตัวตั้งใจบอกด้วยว่าฟัง
ตามที่ตั้งใจหั้นแหละ
ตามที่ตั้งใจ
ยากแหน่ก็อดเอา ยากมันบ่มีเงิน
เออ
แม่น
ก็ตัวนี้แหละสำคัญ
กะอันบ่มีเงินก็คือพ่อเราบอกกันเด้เฮามี จำนั้นจำนั้นก็ที่เพิ่นนั่นก็บอกเพิ่นเราบอกอยู่
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นมีสติใครแหน่พอ สิลมจังไดล่ะ พาเพิ่นเมื่อ
เลยออกมาเลย
แม่นบ่
อ่ะ ออกมาเลย นี่คิดจังได๋ฉันเนาะ แต่ว่าอยู่อำเภอเฮือนเฮาเด้อแต่อยู่นี่อย่ามา ยากหมู่เนาะ
แม่น
สร้างความวุ่นวายให้เพิ่นเพราะเพิ่นเป็นร้านค้า
แม่น
เฮือนเมืองเฮือนเฮือนเฮือนเฮาพุ่นแหละ
ฝากเงินเพิ่นจะไปเฮือนแม่น้องตูนก็ เพิ่นโทรหาบ่
เออเดี๋ยว
หาโทรศัพท์แล้วเจ้าสิโทรหาไผได้
ฮัลโหล โดยยังอยู่ อยู่บนเฮือน
บัดมีหยังได้เจ้าเออ
เออมีหยังได้สิโทรหาเอื้อยอ้ายเฮ็ดจังไดเอื้อยอ้ายเมื่อส่งเจ้าแล้วเอื้อยอ้ายก็สิเมื่อ เนาะ
เออ
ไปไป
ไป
มาส่งเงินอยู่เฮือน
บ่ให้ให้ให้แต่ยามมื้อแล้วแต่
อืมยังเมื่อเลยเนาะเมื่อถ้าอยู่เฮือนนั่นแหละเนาะ ไปไป อ่ะเนาะเพิ่นว่าสิย่างมือเฮือนเพิ่นบ่ขึ้นเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ เอิ้งบ้านนี่
มีหยังให้โทรหาบัดนี้
อืม อันนึงแล้วเมื่อคืนว่าฉันเอ้ยเข้าไปในบ้านก่อนเด้อ
โดยโดย
โดยมีอย่างไรโทรหาเอ้ยเด้อ
ไปก็เพื่อไปเวียกหน่อยเด้อ
ไปเบียกก่อน
มีอย่างไรโทรหา
บ๊ายบายบาย สบายดีครับ โดยโดยไปไป แน่เกือบ
นี่นี่เด้นี่นี่เด้นี่
เราได้จาก
ลืมได้นี่จังหน่อยลืมได้เนี่ย
อ่า
จาก
อ่าอ่า
ใช้ขนม
ฮะ
ให้มาขนม
ขนมขนม
เออนี่ได้นี่ได้เอา เดือทำนี่บ่ขนมกะอันนี้ได้
ไปแล้ว
ไว้ให้หลานบ่กินข้าวแล้วบ่เอา
เออ เอาบอกเข่า
เอา
ดึงอยู่บ่
บ่ได้นึก
มามาเบิ่งเจ้าข่าวก่อน
อันนี้เจ้าข้าวให้หลานกัน อันนี้
อ้ามถือ
เจ้าหลานบ่ได้กินข้าวกินน้ำอีกห่อหอบอีก
โอ้
พอนัดก็เพิ่นไว้อยู่พาไปนี่
พอดีป้าเอ้ยถ่าไปหาหมออยู่สิพามันไปหาหมอไม่ยังโทรหาเด้อ
เลยเลย
อ่ะที่เข่าป้าไม่ตีเดียว
ใจเด้อ
ไปบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เฮ้ยบายบายไป
ป้าป้าวันนี้พอดีทั้งสบุญก็มีเบี้ยงแนวให้พี่น้องไว้แต่มอม
เออ
ให้เพิ่นเนาะหรือว่าทั้งสบุญก็ ขอตัว เมื่อก่อนเด้อให้พี่น้องเลย จังใดก็ให้กำลังใจนำกันเนาะคลิปนี้ก็ ทางน้องเพิ่น จะมี เพิ่นให้เลือก สาม สามข้อเนาะ
เออ
โดยสามข้อแปลว่าน้องเพิ่น เลือก ข้อหนึ่งให้พี่น้องเลย
เอา เอาพอหนึ่ง
ข้อหนึ่งเดี๋ยวเราจังว่ากันเนาะ
พอหนึ่งก็แบบนั่นเลย
ขอ
เด็ดขาดแน่
ขอใช้มาตรการเด็ดขาดแน่
เออ
แต่เราก็ให้เพิ่น บอกเพิ่นแล้ว ชุดแล้วแต่เพิ่น บาดนี้ พอทางสบุญก็ สิขอตัวไปเวียกให้พี่น้องเลยเพราะทางเฮาก็มีเวียกต่อเนาะ เวียกต่อสิไปบาดนี้ พอป้าก็ใช้พาไปหาหมอแล้วก็นัดกับบรรดา ทางเพิ่นทางสวรรค์ไว้แน่ โอ้ย จังไรก็สำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่คอยบอกคอยเตือนทางสบุญเนาะ ตลอดมาพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ทางพ่อและแม่ป้าและลุงก็สู้ๆสุคนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอ จบคลิปไปก่อนเด้อให้พี่น้องเลยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี